สวัสดีครับพี่น้อง แมวสิออกลูกอีกแล้วครับเนี่ยพี่น้องเอ้ย ออกงวดนั่น มันจะสิได้ 2 เดือนกว่าครับพี่น้อง ออกลูกแล้วลูกเพิ่นตายครับ บัดนี้จั่งใดไปหลอยมีลูกอีกจักแนวเหิง นี่เพิ่นก็คือสิปวดท้องครับ สิคลอดลูก สิออกลูกแล้วครับนี่ พ่อใหญ่นุก็เลยมาจัดโอ่ง โอ่งบ่อนเก่าที่เขาเคยออกนะครับ ขนพลาสติกกับถุงขุยบักพร้าวออกครับ เพิ่นน่ะ น้องเพิ่นออกตอนนั้นครับ ใหญ่แล้วครับพี่น้อง มันสิออกแล้วบ่พี่น้อง ออกแล้ว ออกแล้วนี่ จั่งใดนี่ เอา ออก ออก ออกมาโลด ออกมาโลด โดนเติบเลยเด้อครับนี่เพิ่น เอา เบ่ง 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 เบ่งอีหล่าเบ่ง เต้นออกเต้นเข้าอยู่นี่แหละครับ อยู่โอ่งนี่ตั้งโดนแล้วครับ ถ่ายคลิปหนึ่ง พัดอันโดนโพดพี่น้อง พ่อใหญ่นุปิดไว้บัดนี้ ไปไปมามาจั่งใดวะนี่ เลยอันตัดไปเองครับ อันนี้พ่อใหญ่นุถ่ายใหม่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งทรงเพิ่นสิออกลูกแล้วครับพี่น้อง กระวนกระวาย หมุนหั้นหมุนนี่นะครับ ตอนแรกว่าสิไปออกอยู่บ่อนอันหม้อ ไอ้เครื่องซักผ้าเก่าครับพี่น้อง พ่อใหญ่นุไว้แฟบไว้เครื่องอันพวกอันน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เพิ่นก็ไปขวดไปเขี่ยอยู่หั่นอยู่ พ่อใหญ่นุก็เลยจับเพิ่นมานี่นะครับ เอา เอา คือสิปวดท้องแฮงแล้วครับบัดนี้ ออกมาซะอีหล่าเอ้ย ออกมาซะ ทั้งฝนก็ตกรินพี่น้อง ว่างหั้นฟ้าฮ้องว่าซั่น ฟ้าแดงๆ ว่ามีพายุจั่งใดก็บ่จักนะครับเนาะ ทางอื่นแดงๆ บ้านพ่อใหญ่นุตกบ่แฮงปานใดดอกครับ ตกริน แต่ว่าก็โดนเติบอยู่ สำคัญฟ้านะครับ ฮ้องว่าซั่น ลมก็มีแน่ ออกซะอีหล่า ออกซะ ออกมาซะ ออกมาซะ เจ็บท้องออกลูกแล้วพี่น้อง บางคนก็ว่าแมวออกลูกเคยได้รกมันบ่ว่าซั่นว่า บ่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าเฮ็ดเป็นเครื่องรางว่าซั่นว่า เอามาย่างให้แห้งๆ ว่าซั่นว่า แล้วก็เอาขึ้นฮ้าน พ่อใหญ่นุบ่เคยได้ครับพี่น้อง เอาล่ะ เอาเบ่งออก ออก เอา คือสิเจ็บท้องออกลูกนั่นล่ะครับพี่น้อง เอา เอาเบ่งออกล่ะเบ่ง เป็นหมอตำแยแมวแล้วครับมื้อนี้ พ่อใหญ่นุ สิบ่สามตัวพุ้นบ่ครับ เบิ่งท้องเขานั่น เจ็บท้องแฮงแล้วครับ ออกมาอีกละ ออกมา เอาเบ่ง เบ่ง บ่คิดว่าเพิ่นสิมีไวปานนี้นะครับ พ่อใหญ่นุก็เลยบ่ได้ฉีดยาให้เพิ่น ตอนนี้มีแล้วเจ็ดครับพี่น้อง แมวใหญ่สี่ แมวน้อยสาม อันคอกนี้ออกมานี่สามตัวก็สิเป็น 10 แล้วครับ บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย เอาล่ะ เอา เบ่ง เบ่ง เอา เบ่ง เบ่งออกมา พ่อใหญ่นุเป็นหมอตำแยแมวแล้วครับเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอาเบ่งออกมา คอกนี้ก็เป็นคอกที่สองแล้วครับ ท้องสอง ท้องแรกสองตัว ออกมาบ่จักกี่มื้อครับ ตายจ้อย สองตัวครับ แม่มันคาบหน้าคาบหลังโพด เอาออกมา ออก ออก มันโผล่แน่เลยบ่ครับพี่น้อง เอาล่ะ เอา เบ่งออกมา เบ่งออกมาล่ะ เบ่งออกมา คือสิใกล้สิออกแล้วล่ะครับพี่น้อง บ่เคยเห็นแมวออกลูกปานนี้จักเทื่อครับ เห็นแต่เขาออกแล้วเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ล่ะสิได้ อ้าว น่ะ ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว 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 ออกมาแล้ว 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 โอ้ เอา ออกมาแน่ เอา ออกมาแล้วพี่น้อง นั่นครับพี่น้อง ออกมาแล้ว เอา คือจั่งบ่ดิ้น คือบ่ฮ้องแมวๆ ว่าดิ้น ออกมาแล้วครับพี่น้อง ออกมาแล้ว ออกบ่ทันได้หมดครับ ออกมาหมดแล้วบัดนี้ เอ้า คือบ่ติงครับพี่น้อง คือบ่ติงที่นะ ล่ะ บ่ติง เอา โอ้ นั่นครับ ออกมาหมดแล้วบัดนี้ เอา เอา โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง ออกแล้วครับ ตัวแรกออกแล้ว แม่เพิ่นกำลังทำความสะอาดให้อยู่ครับ เอา คือบ่ติง คือบ่ติงครับพี่น้อง พ่อใหญ่นุก็บ่กล้าจับครับ เอา เป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง คือบ่ติงแล้วนะ คือเลียคักแล้ว คือบ่ติงล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ตายแล้วบ่หั่นน่ะ ย้านมันตายอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดจั่งบ่ติง บ่ฮ้องแมวแมวหน่อยล่ะบัดทีนี้ เอ้า เป็นจั่งใดคือบ่ติง ออกอีกแล้วพี่น้อง ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว เอา เอา ออกอีกแล้วตัวนี้ เอา เอา ตัวนี้คือสิบ่ตายแล้วครับนี่ ดิ้นอยู่นี่ เนี่ย เนี่ย สองตัวแล้วพี่น้อง สองตัวแล้ว คือบ่เลียล่ะตัวนี้ หือ ดู น่ะ หือ พี่น้อง แต่ละตัวหนึ่ง นี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่แม่นตายอีกแล้วครับพี่น้อง ตัวออกมาใหม่นี่ก็บ่ติง พี่น้อง ครับ มีรกออกมาแล้วครับ เอา ก็สิบ่แม่นตัวเดียวนั่นบ่ครับนี่ เออ นั่นเพิ่นกินรกของเพิ่นเนาะครับ ตายแล้วพี่น้อง ตายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ยั่งจ่อยเนาะ ตายจ่อยพี่น้อง ตายแล้วพี่น้องนั่น มันกินรกนะครับ มันจะเห็นตัวเดียวบ่ครับนี่ ตายจ้อยพี่น้อง ตาย อ้าว คือตายครับ ออกมาจั่งใดคือมาตาย โอ้ย ตายพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่นุสิคีบเพิ่นออกมาก่อน ตายจ้อยพี่น้องเอ้ย เอ้า โอ้ยเนาะ บ่รอดจ้อยเนาะพี่น้อง ตายแล้ว เอาออกมาอีก ยังอีกบ่ ยังอีกบ่ พ่อใหญ่นุนึกว่าท่านออกตัวที่สองนะครับพี่น้อง บ่แม่น ตัวแรกนะครับ